สวัสดีครับมาพบกันอีกครั้งกับช่างยอเถอะ วันนี้นะครับเราก็จะมาสอนการ เปลี่ยนราวฝักบัวนะครับราวฝักบัวคืออะไรก็คือตัวนี้ นี่ครับที่เอาไว้แขวนฝักบัวเนี่ยนะครับ แต่ก่อนที่จะไปเปลี่ยนราวฝักบัวจากของเก่าเป็นของใหม่ต้องรู้ก่อนสองข้อ ข้อที่หนึ่งก็คือ ราวฝักบัวเดิม เจาะไว้กี่รูนะครับเจาะไว้กี่รูเราจะรู้ได้ไงก็ ถอนราวฝักบัวตัวเก่ามาก่อนนะครับวิธีถอนนะอันนี้ผมไม่ได้ไม่สามารถสอนได้เพราะว่าราวฝักบัวของแต่ละบ้านวิธีการติดตั้งไม่เหมือนกันนะครับแต่ของผมนะครับมันเป็นอย่างนี้นะครับ ลักษณะมันจะเป็นอย่างนี้มีกระป๋องกระป๋องข้างล่างนี้นะนี่กับข้างบนเหมือนกันนะครับแต่นี่ถอนออกมาแล้วไม่ได้ถ่ายวิดีโอไว้นะครับวิธีของของบ้านผมก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ดึงฝาข้างล่างลงนะครับ แล้วมันจะเห็นน็อตอยู่ข้างล่างนะครับเราก็ใช้ไขควงไขน็อตไขน็อตไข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 มันออกมาแล้วก็ดึงออกมาอย่างนี้นะครับ แค่นั้นเองข้างบนก็ทำเหมือนกันก็ดึงออกมาเลย ทีนี้เราก็จะรู้แล้วว่าของเก่าเจาะไว้กี่รูนะครับโดยดูที่รูเจาะตรงนี้นะฮะ หนึ่งรู ข้างล่างหนึ่งรูนะครับถ้าอย่างนี้เรียกว่าเจาะหนึ่งข้างบนล่างหนึ่งเอ้ยข้างบนหนึ่งข้างล่างหนึ่งครับ ครับพอรู้ว่าเจาะกี่รูแล้วเราก็ไปบอกร้านค้าที่เราจะไปซื้อว่า เออของเดิมมันเจาะไว้สองรูอย่างนี้นะครับ โดยปกติทั่วไปเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วจะไม่ได้เจาะสองรูแบบนี้นะครับปกติจะเจาะข้างบนสองรูข้างล่างสองรูเป็นสี่รูนะครับเพราะฉะนั้นจำไปดีๆว่าของเดิมเจาะเท่าไหร่และข้อที่สองนะครับ ต้องวัดขนาดความยาวไปด้วยระหว่างรูกับรูเนี่ย ยาวประมาณเท่าไหร่นะครับเพื่อที่จะไปดูของใหม่ที่เราจะซื้อว่า ถ้าเราไม่อยากเจาะใหม่เพิ่มเนี่ย ก็เอาขนาดเท่าเดิมนะครับหรือจะมีอีกวิธีหนึ่งก็คือไม่ต้องไปรู้มันหรอกว่า ว่าระยะเท่าไหร่นะครับเพราะมันมีอีกแบบหนึ่งที่ สองกระป๋องเนี่ยมันเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้ตัวนี้ก็สะดวกหน่อยนะครับคุณไม่ต้องไปจำว่าระยะห่างเท่าไหร่ หรือวิธีสุดท้ายถ้าคุณ อยากได้แบบใหม่แบบนี้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องไปสนใจเลยว่ากี่รูก็เจาะใหม่มันซะเลยนะครับและรอยเก่าเนี่ยก็หาอะไรมาบังเอาเองแล้วกันนะครับซึ่งผมก็ซื้อของใหม่มาแล้วนะครับ ลักษณะก็จะได้เป็น ไม้คานราวฝักบัวหนึ่งอันนะครับ แล้วก็มีน็อตกับพุกนะครับที่ให้มาสองตัวนะครับพอบนบนหนึ่งตัวล่างหนึ่งตัวแล้วก็ถาดวางสบู่นะครับซึ่งตัวใหม่ที่ผมซื้อมาก็เป็นแบบเลื่อนได้นะครับเพราะฉะนั้นผมก็ไม่ต้องสนใจว่าระยะห่างมันเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก่อนที่คุณจะเปลี่ยนนะครับ ก็ต้องมีอุปกรณ์ดังต่อไปนี้คือเตรียมไว้ก่อนนะครับหนึ่งก็คือค้อนนะครับสองก็คือไขควงนะครับที่ที่จะต้องใช้ในการติดตั้งนะครับอ่ะเราไปเริ่มติดตั้งกันเลยขั้นแรกนะครับเราต้องใช้พุกที่เขาให้มาสองตัวนะครับเป็นตัวสีขาวๆนะครับตอกเข้าไปในรูก่อนนะครับ ต่อเข้าไปเลยครับให้มันมิดไปเลยนะครับฝังไว้ในนี้เลย เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็เอาตัวนี้มานะครับแล้วก็ ตัวนี้ยี่ห้อกระหลัดนะครับถ้าเกิดว่าใครซื้อมาเหมือนกันก็คงใช้วิธีเดียวกันนะครับขั้นตอนแรกนะครับ ให้แกะฝา ข้างบนนี้นะครับมันจะมีรูตรงนี้นะครับเคี้ยวเคี้ยวๆนะครับก็ ใช้นิ้วงัดเลยครับ แกะออกมานะครับก็ไข ไขตรงนี้นะครับตรงนี้จะเป็นตัวที่บีบเสาให้แน่นๆนะครับไขมันออกมาก่อนนะครับ ปึ๊บ ไขมันออกมาอย่างนี้นะฮะ แล้วก็เลื่อนมันออกมาเลยนะครับเลื่อนมันออกมา แล้วมันจะมียางข้างในก็ดันออกมาด้วยนะครับ นี่นะครับมันจะมียางเล็กๆอยู่ข้างในด้วยนะครับก็เอาออกมาด้วยแล้วก็วางไว้ก่อนนะครับวางไว้ก่อน ข้างล่างก็ทำเหมือนกันนะครับแกะออกมาก่อน โดยข้างล่างก็มีแบบนี้นะฮะ เยี่ยวเหมือนกัน แกะเลยนะครับนี่เหมือนกันเด๊ะเลยนะครับ เสร็จแล้วเริ่มนำตัวนี้นะครับ ทางนี้ที่เราไขตัวนั้นออกไปนะครับเราใส่น็อตเข้าไป ใส่น็อตให้มันทะลุมาอีกด้านหนึ่งนะครับ แล้วเราก็เล็งเข้าจุดเดิมนะครับ เล็งเข้าจุดตรงนี้นะครับแล้วเราก็ใช้ไขควงสี่แฉกเนี่ยนะครับ ไขมันเข้าไป หลังจากเราไขเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแน่นๆแล้วนะ เราก็จะเริ่มใส่ก้านเข้าไปก่อนนะครับโดยก้านข้อควรระวังนะครับ ให้เรานำฝักบัวมาลองเทสดูก่อนนะว่าเป็นฝั่งไหนนะครับเนี่ยถ้าเป็นฝั่งเนี้ยมันไม่เข้าเห็นไหมฮะ นะ แสดงว่าต้องเป็นฝั่งนี้นะครับนี่ถึงจะเข้าเห็นไหมครับ ให้เทสดูก่อนนะครับ ด้านไหนอยู่บนด้านไหนอยู่ล่างนะครับ ถ้าเราดูด้านนี้อยู่บนแล้วนะครับแล้วก็ใส่ไป เฮ้ยโทษที ลืมลืมใส่นี้นะฮะ อ่ะเราก็ใส่นี้ไปก่อน โอเค ใส่ที่วางสบู่เข้าไปแล้วเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ เสียบไปเลยนะครับ แล้วก็คาไว้อย่างนี้ก่อนนะครับคาไว้อย่างนี้ก่อน เพื่อที่จะใส่ตัวข้างบนให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับ ข้างบนก็เหมือนกันนะครับ ใส่น็อตเข้าไปตรงกลางนะครับ ให้มันทะลุไปอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ แล้วก็ เอาไขควงไขเข้าไปในที่เรารูเดิมที่เราเจาะไว้นะครับ ไม่ต้องตรงนี้ หลังจากเรา ใส่ข้างบนเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ดันขึ้นไปเลยนะครับ แล้วก็กะระยะดูเอาอะไรว่าเราต้องการประมาณไหนนะครับ ถ้าเราประมาณนี้เราก็ใส่ตัวยางเข้าไปก่อนนะครับ ใส่ยางเข้าไปเสร็จแล้วเราก็ใส่ตัวที่ จะล็อกกับจะล็อกคานมันนะครับ ใส่เข้าไป เสร็จแล้วเราก็ไขครับ ไขเข้าไปจนกว่าจะแน่นนะครับ โอเคดึงดูครับแน่นแล้วก็โอเคมาใส่ข้างล่างต่อ ข้างล่างก็ทำเหมือนกันนะครับโดยการใส่ยางเข้าไปก่อนนะ เสร็จแล้วก็ใส่ตัวเกลียวที่เอาไว้รัดท่อนะครับเข้าไป แล้วก็หมุน เพื่อรัดดูว่าให้มันแน่นก็พอนะครับ ถ้ามันแน่นก็ถือว่าโอเค ที่เหลือก็แค่ปิดฝาแค่นั้นเองนะครับ ปิดฝาเก็บความเรียบร้อยแค่นั้นเองครับตรงนี้ถ้ามันแน่นไปนะครับก็คลาย คลายนะครับ อยากได้ตรงไหนก็รัดไว้นะครับ มาปิดก่อน คะแนนเสร็จแล้วนะครับแค่นั้นเองนะครับก็คิดว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์กับทุกคนนะครับผู้หญิงก็ทำได้ผู้ชายก็ทำได้นะครับลอกตามนี้ไปเลยนะครับแล้วคลิปหน้าอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาข้างใต้นะครับกับรายการ ช่างยอดเถอะ